โดนคดีอะไรวะยิงตำรวจลายมากทำไมยิงตำรวจรอะฮะตำรวจเขาโบกแล้วมันยังไงอะแล้วทีนี้ก็ขับรถไปกับเพื่อนเองมากับเพื่อนใช่ขับรถอะไรวะขับรถกระบ,บะอืมแล้วก็ทีนี้เพื่อนมันพูดว่ายิงตำรวจไหม ก็ไปยิงเขาเรื่องอะไรอ่ะมันมันมีเรื่องเจ็บท้าน้ำใจกัามาหมางกันมาก่อหรือเปล่ามันห้าวมึงขับรถเห็นด่างหน้ามึงรู้ตรวโด้เทแล้วไั่เลยไงต่อวะไม่ตื่นเต้นวะทีนี้ก็เลยชักปืนยิงเลยเพื่อนมึงบอกว่าใหายิงยิงโรวดเลยใช่แอ่ทั้งที่เขาก็ยังเขาบอกอยังบอกยิงเลยเหรอ ตำรวจมีกี่คนวะสามสิบโอ้จะบอกว่าจะบอกว่าด่านลอยก็ไม่ใช่หรอกไชมาเยอะเลยอ่ะมาว่ามาหมดสนออ่ะตะการจับแบบนี้เขาคงรู้มงว่าแกกำลังเดินทางและในรถแกมีของผิดกฎหมายวะมียังไงอะไรวะอาวุธสงครามแกจะขนขนไปไหนไปรัสเซียไปไกล มึงขับกระบะไปลสเซียไปไกลอ่ะแล้วมีการยิงต่อสู้กันไหมมียิงกันมา,มาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบนาทีมึงก็บอกมึงก็บอกชั่วโมงกว่าก็ได้โอ<เ>้โอมึงละเอียดมากเลยเจ็ดสิบนาทีบอกฟุตบอลเนี่ยคุตบอลเขาบอกเป็นเวลากันเหรอแล้วเพื่อนแกเป็นไปไงเพื่อนตาย แล้วตำรวจตายกี่นายตายหมดเลยเออก็ตำรวจตายหมดเลยแล้วใครจับมือวะแสดงว่าต้องไปเจอีด่านหนึ่งอ่ะเขาเขามีกำลังเสริมโอ้สามสิบนายตายหมดเลยใช่พอตายเสร็จปั๊กแกก็พ่าด่านมาพ่าด่านมาแล้วไปไปไงต่อไปเจอด่านที่สองอ่าแผลด่านแล้วไหมล่ะใช่